โรงเรียนบ้านโคลด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง
ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคลด ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านโคลด ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สอง งาน ยี่สิบ ตารางวา โรงเรียนบ้านโคลดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน
บริหารงานโดย นางสุภัตรารัตนการ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน อักษรย่อ ปบค สีประจำโรงเรียน สีขาวแดง สีขาวหมายถึง ความดีและความพอเพียง สีแดงหมายถึง ความมีจิตอาสาในการทำความดี คำขวัญ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม ปรัชญา อัตตาหะเวชิตังเสยโย การชนะตนนั้นแหลเป็นสิ่งที่ดี อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ประพฤติดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนดี มีความพอเพียง
โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนบ้านโคลดแบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย หนึ่ง นางรุชนาถดีภูล หัวหน้างานบริหารวิชาการ สอง นายจักรพันธ์ สมศักดิ์ หัวหน้างานบริหารทั่วไป สาม นางสาวอาริยา ลัดดาสวัย หัวหน้างานบริหารงบประมาณ สี่ นายณัฐวุฒิ มนทน หัวหน้างานบริหารบุคคล
เขตพื้นที่บริการ เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ หก บ้านโคลด ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาตามกรอบการประกันคุณภาพภายนอก มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคลให้ความสำคัญกับการสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะ และเจตคติในการแก้ปัญหาและการปรับตัว ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันได้อย่างเหมาะสม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย และอยู่อย่างพอเพียง โดยเฉพาะการมีจิตสาธารณะ และความภูมิใจในความเป็นไทย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการนำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ ตามความสนใจและความถนัด ทำให้ผู้เรียนสามารถประเมินการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพของโรงเรียนบ้านโคลด ในด้านการกำหนดทิศทาง เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สามารถวัดผลสำเร็จได้จริง สำหรับการพัฒนาบุคลากร ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ซึ่งได้นำนวัตกรรมการบริหารงานแบบคิดดีโมเดล ซึ่งได้วางแผน ประสาน ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาขับเคลื่อน ด้วยนวัตกรรมนำองค์กรไปสู่ความเป็นเลิศตามหลักธรรมาภิบาล ใช้กระบวนการบริหารคุณภาพ โดยรูปแบบการบริหารคิดดีโมเดล ภายใต้กรอบการพัฒนาสถานศึกษา โดยบูรณาการตามความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ด้วยวงจร พี ดี ซี เอ ยึดหลักการมีส่วนร่วม Participation ร่วมวางแผน Plan ร่วมปฏิบัติ Do ร่วมประเมิน เช็ค และร่วมปรับปรุง Action ตามรูปแบบ เข้ามาใช้เพื่อยกระดับการบริหารงานที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ ส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี และจัดทำแผนพัฒนาครูอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทั้งด้านวิชาชีพและความปลอดภัยของผู้เรียน ในด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนบ้านโคลดจัดเตรียมอาคารสถานที่ พื้นที่ทำกิจกรรม และสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เพียงพอและทันสมัย ภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น มีการประเมินความเสี่ยงและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านสวัสดิภาพและระบบช่วยเหลือ เรามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลที่เข้มแข็ง ตั้งแต่การรู้จักนักเรียน การคัดกรองไปจนถึงการส่งเสริมและส่งต่อข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เหนียวแน่น มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ความสำเร็จจากระบบบริหารจัดการที่เข้มแข็ง ได้ถูกส่งผ่านสู่หัวใจสำคัญของการพัฒนา นั่นคือ คุณภาพการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ตามมาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นกระบวนการ Active Learning อย่างเป็นรูปธรรม ด้านการออกแบบการเรียนรู้เชิงรุก คณะครูโรงเรียนบ้านโคลดทุกคน มุ่งมั่นออกแบบการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน โดยเริ่มต้นจากการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น ผ่านโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มิได้มุ่งเน้นเพียงการสอนตามตำรา แต่ครูได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ที่บูรณาการทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้ากับวิถีชีวิตจริง ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน และมีปฏิสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมในห้องเรียน โรงเรียนบ้านโคลดได้ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยมีการเลือกใช้สื่อดิจิทัล และแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างหลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมที่เน้นทักษะกระบวนการคิด ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็น และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบ ด้านการวัดผลและข้อมูลป้อนกลับ สิ่งที่โรงเรียนบ้านโคลดให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ กระบวนการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง ใช้เครื่องมือที่แตกต่างกันไปตามความถนัดของนักเรียนแต่ละบุคคล พร้อมทั้งมีระบบสารสนเทศกำกับติดตามผลรายคน ที่สำคัญคือ กระบวนการให้ข้อมูลย้อนกลับหรือ feedback ครูจะสะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เด็กๆ ทราบจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนานำไปสู่การแก้ไขปัญหาการเรียนรู้เป็นรายบุคคลได้อย่างตรงจุด ทำให้ผู้เรียนโรงเรียนบ้านโคลดไม่เพียงแต่มีความรู้ตามหลักสูตร แต่ยังได้รับแรงบันดาลใจ และทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการเติบโตอย่างมีคุณภาพในอนาคต ผลการดำเนินงานที่มุ่งเน้นคุณภาพในทุกมิติ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโคลดมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดและชุมชนเสมอมา ในนามของโรงเรียนบ้านโคลด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่ได้สละเวลามาให้ข้อเสนอแนะ และแนวทางในการพัฒนา เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นแหล่งบ่มเพาะปัญญาที่ทรงคุณค่าสืบไป ขอขอบพระคุณ